สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมตัวหนึ่งสูตรขนมตัวนี้นะคะ ปุ้ยได้มาจากบ้านขนมอัยการ คือปุ้ยไปดูรายการครัวคุณต๋อยมา แล้วก็บ้านขนมอัยการเขาก็ไปรายการนี้ ในรายการเขาก็ไปแจกสูตรขนมเอาไว้อยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าแคทชูนัทเรซิ่นก่อนดูคลิปอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ปุ้ยนะคะ โดยการกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ที่จริงแล้วว่าเขามีหลายชื่อมากเลย มีทั้งแป้งอบโบราณ ทองขจร Nutty Fruity Cookie เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มทำขนมกัน เริ่มจากการเตรียมลูกเกดก่อน ลูกเกดตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีความแห้ง ให้เราต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เทลูกเกดลงไปนะคะ อันนี้นะคะเป็นวิธีการเตรียมลูกเกดก่อนที่เราจะเอาเขาไปทำขนมนะ เราจะแช่เขาเอาไว้ที่ 5 นาที หลังจาก 5 นาทีแล้วนะคะ เขาก็จะดูดน้ำเข้าไป เขาก็จะพองตัวขึ้นนะไม่แห้งเหมือนเดิมแล้ว ถ้าเราไม่แช่เขาเราก็เอาไปใช้เลยใช่ไหม เวลาเราอบเขาก็จะไหม้ หลังจากนั้นก็สับลูกเกดค่ะ ให้เป็นชิ้นเล็กลง ทำไมถึงต้องหั่นให้ชิ้นเล็กลง คือว่าลูกเกดเขาเป็นเม็ดใช่ไหม เวลาที่เขาโดนความร้อนเขาก็จะขยายตัวพองขึ้น ดันขนมแตกนะคะ เพราะฉะนั้นสับให้เล็กลงเท่าในคลิปก็พอ เตรียมเสร็จแล้วใช่ไหม พักเอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งกัน แป้งที่ใช้นะคะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ตาว่าว แล้วก็แป้งเค้กพัดโบก น้ำตาลไอซิ่งนะคะ ตัวแป้งปุ้ยแบ่งมาใช้แค่ครึ่งเดียวนะ อีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวใส่ตามไปทีหลัง อันนี้เป็นดอกเกลือค่ะ เราจะร่อนทั้งหมด1รอบนะคะ ทำไมถึงต้องร่อน ลองดูนะคะ อันนี้คือแป้งแล้วก็น้ำตาลไอซิ่งที่เขาเกาะตัวกันนะ ตัวก้อนๆนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้เราผสมยาก เพราะฉะนั้นร่อนก่อนนะ อันนี้เป็นเนยขาวละลาย ใช้ตอนที่เขาอุ่นๆนะไม่ร้อน ส่วนอันนี้เป็นน้ำมันรำข้าวคิง ใส่ลงไปเลยค่ะ สูตรต้นฉบับของบ้านอัยการนะคะ เขาไม่ใส่สีนะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวปุ้ยจะเพิ่มสีลงไป สีชมพูที่ใช้นะคะ ก็คือเป็นสีแดงค่ะ แต่ว่าใส่น้อยเขาก็เลยออกสีชมพู เป็นสีเจลนะ ปุ้ยใช้ทั้งหมด 3 หยด ตอนแรกนะคะ ให้เราผสมสีกับตัวน้ำมันก่อน ขั้นตอนนี้นะ ถ้าเราผสมน้ำมันแล้วก็สีแล้วก็แป้งพร้อมกันเลยเขาจะเกาะเป็นเม็ดๆนะคะ สีเขาจะไม่แตกตัว แล้วก็ตัวแป้งเขาก็จะเข้ากันยากมากๆเลย หลังจากที่ปุ้ยกระจายสีเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ปุ้ยก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ตัวเนื้อของขนมนะคะ หลังจากที่คนแล้วเขาก็จะออกครีมครีมนิดนึง เสร็จแล้วก็เพิ่มแป้งส่วนที่2ลงไป อันนี้ปุ้ยร่อนไว้เรียบร้อยแล้วนะ ปุ้ยบอกเลยนะคะว่าวิธีการแยกแป้งเป็น2ส่วน แล้วก็ผสมแบบตามคลิปนี้นะ จะผสมขนมง่ายกว่า ตัวขนมที่ได้นะคะ เขาก็จะออกร่วนๆเป็นทรายๆแบบนี้เลยนะ คล้ายๆกับขนมขี้หนู ตามสูตรนะคะ เขาก็จะมีผลไม้แห้ง แล้วก็มีถั่ว ของปุ้ยจะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ มีแมคคาเดเมีย แล้วก็จะมีพิสตาชิโอ ส่วนสีเหลืองอ่ะปุ้ยผสมเป็นสีน้ำ ตัวสีน้ำตัวนี้นะคะ ปุ้ยจะใช้ทั้งหมด 20 หยดต่อครึ่งสูตรนะคะ อันนี้ทำแค่ครึ่งสูตรเท่านั้นเอง ตอนปุ้ยใช้สีน้ำนะคะ เขาก็จะเข้ากับน้ำมันยากนิดนึง ด้วยความที่เขาเป็นน้ำกับน้ำมันอะเนาะ แล้วก็ตัวแป้งนะ ปุ้ยใส่ลงไปทีเดียวหมดเลย ไม่ได้แบ่งครึ่งเหมือนตอนแรกนะ ตอนคนผสมก็คนยากกว่าที่แบ่งแป้งทีละครึ่ง แล้วก็คนออกมาแล้วแป้งเขาจับตัวเป็นก้อนนะคะ ไม่ค่อยร่วนเหมือนสีชมพู เดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆไปกดคุกกี้กัน ตัวนี้เป็นพิมพ์กดคุกกี้นะ แล้วก็อันนี้เป็นถั่วแมคคาเดเมีย ปุ้ยจะบอกวิธีการตกแต่งหน้าคุกกี้นะคะ วิธีการทำนะคะก็คือให้เราเรียงผลไม้หรือว่าเรียงถั่วลงไป เราค่อยตักเนื้อคุกกี้ลงไปนะ ถ้าเราใช้พิมพ์ที่เขามีซอกมีมุมเยอะๆใช่ไหม เราจะต้องกดขอบๆเขาก่อนเพื่อให้ขอบเขาเต็ม ตอนกดนะคะ ปุ้ยก็ไม่ได้กดแน่นมากนะ ถ้าเรากดแน่นอะเวลาเพิ่มเนื้อคุกกี้ลงไปอะเขาก็จะไม่ติดกัน อันนี้คือปุ้ยอัดเนื้อคุกกี้ลงไป พอเขาเต็มพิมพ์แล้วใช่ไหม เราก็จะใช้ฝ่ามือตรงนี้นะคะ กดเขาค่ะ อัดให้แน่นๆเลย พออัดเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะได้ประมาณนี้ คือเขาว่าจะติดจานด้วยนะ ตรงนี้นะคะ ปุ้ยก็จะสไลด์พิมพ์เขาไปรอบๆจานก่อน เวลาดึงขึ้นนะคะ หน้าเขาก็จะเรียบ เดี๋ยวปุ้ยดึงขึ้นมาให้ดู อันนี้เขาจะมีติดเศษคุกกี้นิดนึงนะ ปัดๆออกก็โอเคแล้ว เวลาที่เราจะเอาเขาออกจากพิมพ์เราจะกดด้านหลังเขานะ ค่อยๆขยับเขานะคะ เขาก็ออกไม่ยาก แต่ถ้าเราดันแรงๆนะคะ หน้าเขาจะร้าวนะคะ อันนี้ของปุ้ยนะคะ เป็นพิมพ์รูปดอกไม้ จะเอาออกยากกว่านิดนึง ถ้าเป็นพิมพ์วงกลมนะคะ เอาออกง่ายกว่านะ ส่วนตรงนี้นะ ปุ้ยกดมาเรียบร้อยแล้ว ชิ้นหนึ่งเขาจะอยู่ที่ประมาณ 25 กรัม เดี๋ยวตรงนี้นะคะ ปุ้ยก็จะเอาเขาไปเข้าตู้เย็น แช่เย็นอย่างน้อย 1 ชั่วโมง อันนี้ปุ้ยแช่ไปทั้งหมด 1 คืนนะคะ หยิบให้ดูเลยว่าเขาแข็งมาก คุกกี้นะคะ ถ้าเรายังไม่อบใช่ไหม เราแช่เย็นไปเลย แช่ได้ 1 เดือนเลยนะคะ พอเราจะใช้เราก็เอาออกมาอบ ตอนที่เราแช่เย็นเพื่อจะเก็บเขาใช่ไหมคะ เรายังไม่ได้อบเนาะ เราก็ไม่ต้องปูกระดาษไขนะคะ เขาไม่ติดถาดเลยนะ อันเนี้ยเอามาให้ดู ถาดที่ปุ้ยจะอบจริงๆนะคะ เป็นถาดนี้ ถาดนี้นะคะ ที่ปุ้ยจะเข้าอบ เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นเลย ปุ้ยหยิบให้ดู เขายังแข็งอยู่เลยนะคะ แข็งโป๊กเลยนะ หลังจากที่เราเอาเขาออกจากตู้เย็นแล้วใช่ไหม เราก็จะเอาเข้าอบทันทีเลยนะคะ ไม่พักนะ วอร์มเตาอบที่ 190 องศา อบจริงที่ 180 องศานะคะ ไฟบนล่างเปิดพัดลม ปุ้ยใช้เวลาอบ 10 นาทีนะ ปุ้ยจะไม่อบเขานานนะคะ ถ้าเราอบเขานานเกินไป หน้าขนมเขาก็จะแตก ถ้าเตาไฟบ้านใครนะคะ ไฟแรง หรือว่าอบไปแล้วขนมเริ่มแตกให้ลดเวลาลงมานะ สำหรับตรงนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะปล่อยให้เขาคลายร้อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นกันก่อน ถ้าพูดถึงขนมไทยแล้วเราก็เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของขนมไทยก็คือกลิ่นอบควันเทียนนั่นเอง เพื่อนๆรู้เปล่าเวลาจุดเทียนอบเขาก็มีวิธีการจุดนะ อย่างชิ้นนี้นะเขาก็เป็นเทียนอบที่ใช้แล้ว พอเทียนอบที่เขาจุดไปแล้วเขาก็จะมีตรงด้านดำๆอย่างในคลิปนี่แหละ เวลาจุดนะคะเขาก็จะไม่หอม เขาจะเป็นกลิ่นควันไม่ไหม้อะค่ะ ก่อนที่เราจะใช้นะคะ เราจะต้องปาดออก ปาดออกเสร็จก็จะได้แบบนี้นะ ปุ้ยปาดออกให้ดูสองข้างเลย ตรงนี้เราจะมีทริคในการจุดด้วยนะคะ ถ้าเราจุดปุ๊บดับปั๊บ บอกเลยนะคะว่าไม่หอม จะต้องรอให้เขากินเนื้อเทียนก่อนนะ พอไฟเขากินเนื้อเทียนแล้วเขาก็จะมีความหอมออกมา ถึงตอนนี้แล้วพัดให้ดับไปเลยค่ะ พอพัดให้ดับแล้วนะคะ เขาก็จะมีควันออกมา ควันตัวนี้ค่ะที่เราจะเอาไปรมขนม ปุ้ยจะอบควันเทียนเขาเอาไว้จนกว่าควันเขาจะหายนะคะ ถึงเอาขนมมาใช้ ถ้าคุกกี้ตัวนี้เพื่อนๆจะขายยกกล่องใช่ไหม ปุ้ยแนะนำเลยเป็นกล่องสุญญากาศ หรือว่าจะเป็นกล่องพลาสติกใสกันลม ใช้ได้เหมือนกันเลยนะ หรือว่าจะเอาคุกกี้เขามาซีลใส่ซองแบบนี้ก็ได้ ซองแบบนี้เขาเรียกว่าถุงพลาสติกซีล3ด้าน เดี๋ยวเรื่องของรายละเอียดขนาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะใส่เอาไว้ที่ใต้คลิป ลองไปกดดูเอาเองนะ ส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะเอาคุกกี้ใส่ซอง แล้วก็ซีลให้ดูแค่ชิ้นเดียว ถ้าใครดูไม่ทันนะคะ ย้อนคลิปดูเอาเองนะคะ ปกตินะคะ ถ้าปุ้ยทำคุกกี้นะ ปุ้ยจะชอบใส่ซองแบบนี้มากกว่า เพราะว่าต้นทุนเขาว่าถูกมากเลย เราก็เก็บเป็นชิ้นๆนะ ทำให้ขนมของเรามีสภาพที่ดี ไม่แตกไม่หักง่าย ที่สำคัญเลยนะคะ กลิ่นของเขาเนี่ยจะอยู่ได้นานเป็นเดือนเลย สำหรับแพ็กเกจวันนี้ที่เอามาเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะคะ ปุ้ยได้แพ็กเกจตัวนี้มาจาก Mr. DIY ตอนซื้อนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเอามาใส่อะไร แต่ว่าไอเดียอย่างหนึ่งที่ปุ้ยมักจะชอบซื้อแพ็กเกจหลายๆอย่างนะคะ ก็คือมีแพ็กเกจอะไรก็เอาขนมไปใส่อะค่ะ ปุ้ยจะไม่จำกัดทั้งสีแล้วก็ทรงของแพ็กเกจนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ปุ้ยซื้อแพ็กเกจมาก็จะใช้หมดทุกอย่างเลย อันนี้เป็นไอเดียของปุ้ยเองนะคะ เอามาแชร์ให้เพื่อนๆค่ะ เผื่อเอาไว้ใช้กัน จะได้ไม่จมทุนกันนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะทิ้งท้ายด้วยการ test ขนมให้ดูนะ อันนี้เป็นคุกกี้ที่ปุ้ยอบควันเทียนมานะ กลิ่นเขาจะหอมมากๆเลย น่ากินมากๆ ตัวคุกกี้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะหักให้ดู เขาจะกรอบร่วนนะคะ ไม่แน่นมาก แต่ก็ไม่ได้กรอบครึบขนาดนั้นนะ เนื้อข้างในคุกกี้อะค่ะ เขาก็จะมีรสชาติคล้ายๆกับคุกกี้สิงคโปร์ เราก็ผสมกับความกรอบร่วนของกลีบลำดวน ส่วนรสชาติเขานะคะจะไม่ได้หวานแหลมมากนะ หวานอ่อนๆ แล้วก็มีความหอมของถั่วหิมพานต์ อันนี้กรอบอร่อยมากๆเลย แนะนำเลยนะคะ ถ้าเราใส่เยอะๆเลยนี่จะยิ่งอร่อยมากๆ เราก็จะมีความอมเปรี้ยวอมหวานของผลไม้แห้งนะคะ ตัวนี้นอกจากลูกเกดแล้วเราก็ปุ้ยจะแนะนำเป็นตัวแคนเบอรี่ก็โอเคเหมือนกัน ส่วนตัวปุ้ยชอบเม็ดมะม่วงแล้วก็มีผลไม้แห้งนะคะ ใส่เยอะๆยิ่งอร่อย ใครทำแล้วบอกปุ้ยบ้างนะคะ ว่าถูกใจอันไหน ยังไงปุ้ยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับขนมสูตรนี้นะคะ แล้วกลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ปุ้ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ